นะใครตามรายการเนี่ยนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ให้ความรู้ตลอดช่วยกันแชร์ครับ รายการนี้ไม่ได้ต้องการอะไรอย่างท่านนะครับต้องการแชร์ เรื่องที่ดินแม่ธนาธร ไปถึงไหนแล้ว ที่ดินแม่ธนาธรนะครับที่โดนกล่าวหาบุกรุกป่า สองพัน กว่าไร่ เป็นนสสามกถ้าจำไม่ผิดซื้อมา สิบยี่สิบ ปีนานแล้ว แล้วแม่ธนาธรก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย นะการกระทำดังกล่าวมันก็ชัดอยู่แล้วนะครับว่าไม่ครบองค์ประกอบขาดเจตนา นะครับผมแล้วก็พนักงานสอบสวนปทศก็สั่งไม่ฟ้องไปแล้ว นะครับเพียงแต่กรมป่าไม้ก็จะเยอะแย้งเยอะอะไรต่างๆมันก็ไม่ใช่หน้าที่อะไรของกรมป่าไม้ นะเพราะฉะนั้นคดีของเอ่อแม่ธนาธรให้ผมจำชื่อแกไม่ได้นะ อ่ะก็ชื่อคุณป้าอะไรนะแม่ธนาธรก็ไม่ได้มีความผิดอะไร นะครับตำรวจสั่งไม่ฟ้องก็ส่งอัยการส่วนใหญ่อัยการก็เห็นไปทางเดียวกับตำรวจ โดยทั่วไปเพราะว่าตำรวจเนี่ยก่อนเขาจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องคดีสำคัญนี่ก็ต้องปรึกษาอัยการ เพราะฉะนั้นมันคาดเดาผลไม่ยากหรอก นะว่าคดีแม่ธนาธรเนี่ยผมจำชื่อแกไม่ได้ใครจำชื่อแกได้บอกด้วย กับธนาธรแล้วก็พี่สาวเนี่ย อัยการก็น่าจะเป็นไง สั่งไม่ฟ้องเพราะตำรวจก่อนจะนั่นเนี่ยก็ต้องคุณสมพร นะครับคดีคุณสมพรเนี่ยผมว่าสบายใจได้ถ้าคุณสมพรฟังผมอยู่ธนาธรฟังผมอยู่นะผมมั่นใจว่าตำรวจก็อัยการก็สั่งไม่ฟ้อง คดีก็คงไม่ไปถึงศาลมันต่างกับคดีคุณเอ๋ปารีณาสสพลังประชารัฐ อันนั้นน่ะ เป็นคดีบุกรุกป่าแต่ว่าเขาเข้าไปทำประโยชน์ไปเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรต่ออะไรต่างๆนะไปสร้างอาคารเอาไฟฟ้าประปาอะไรเข้าไป นะอ่า นะครับนะ นะเพราะฉะนั้น นะครับนะครับมันมันต่างกันนะ ข้อข้อเท็จจริงมันต่างกันระหว่างคดีคุณสมพรแม่ธนาธรนะครับ บุกรุกป่านะมันต่างกัน นะครับอืมเข้าใจนะครับ อันนี้ก็ฝากฝากกันไว้ อืม นะครับ เออนะครับ นะครับถามมาก็ตอบไปนะครับผมก็ตอบไปหมดนะ นะครับส่วนคำตอบท่านจะพอใจหรือไม่ก็แล้วแต่ท่าน นะครับนะช่วงนี้ตำรวจมีข่าวบ่อยก็ธรรมดาครับ นะตำรวจสองแสนคนมีหน้าที่จับคนร้าย นะไปจับใครก็ไม่มีใครพอใจทั้งนั้น ทุกคนก็ต้องมองว่าตำรวจกลั่นแกล้งกันแต่ตำรวจดีๆก็มีเยอะวันก่อนก็วิสามัญฆาตกรรม คนร้ายรายสำคัญสิบห้าหมายจับยิงทิ้งเลย เพราะต่อสู้กับตำรวจ นะ ถ้าคนร้ายชั่วๆเร็วๆหมายจับเยอะๆ แล้วก็ต่อสู้ตำรวจเนี่ยนะตำรวจยิงทิ้งนี่ก็เป็นเรื่องที่สมควรแล้ว เพราะว่าอะไรเอาไปติดคุกมันก็เปลืองภาษีนะครับผมเห็นด้วยในการวิสามัญฆาตกรรมถ้าต่อสู้กับตำรวจนะก็สมควรยิงทิ้งนะ ผมเป็นพ่อค้าถ้าเจอลูกค้าสั่งแล้วไม่รับสินค้าสามารถฟ้องได้ไหมครับฟ้องได้เลยครับผิดสัญญาซื้อขาย นะครับผิดสัญญาซื้อขาย นะครับนะก็ฟ้องได้เลยครับนะต้องดัดสันดานครับ บางทีทรัพย์สินไม่เท่าไหร่แต่ต้องดัดสันดาน นะดัดสันดานลูกค้าประเภทนี้สั่งแล้วไม่ซื้อต้องดัดสันดานเมื่อเช้านี้ นะมี เอฟ ซี ถามมาว่า นะเขาบอกว่าอะไรนี่มีคนเนี่ยไป ไปอะไรรีวิว รีวิวสถานรับเลี้ยงเด็ก นะครับแล้วโดนฟ้องห้าแสนบาท เนื่องจากว่าไปรีวิวแล้วไปต่อว่าเขาเสียหายก็ฟ้องมานะว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและก็เรียกค่าเสียหายห้าแสนบาท ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าการใช้บริการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงแรมสถานที่หรือซื้อสินค้าเนี่ยการจะไปรีวิวเขาเนี่ย แล้วไปด่าเขาเสียเสียหายหายนี่มีความผิดนะ นะเพราะการรีวิวเนี่ยมันเป็นการตั้งค่าสาธารณะ นะเรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัวแต่คุณไปด่าเขานะนะครับนะในในในการรีวิวเนี่ยบุคคลอื่นเขาได้เขาเห็นข้อความก็เสียหายก็ฟ้องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราไปใช้บริการหรือไปซื้อสินค้าแล้วมันไม่ดีแล้วก็คุยกับเขาตรงๆไปตรงมานะครับเราไม่ต้องไปเขียนรีวิวครับ หรือการเขียนรีวิวก็ต้องสุภาพไม่ใช่ไปด่าเขา เสียเสียหายหายนะครับ นะเวลาคนเข้าไปดูก็คนก็ไม่ไม่ซื้อสินค้าไม่ใช้บริการก็โดนฟ้อง นะก็มีโทษจำคุกสองปี แล้วก็โดนเรียก นะครับนะเพราะฉะนั้น นะไม่จำเป็นก็อย่าไปรีวิวเชื่อผมนะครับอย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกที่ยุแยงตะแคงรั่วบอกว่าใครอยากจะรีวิวยังไงก็รีวิวไปเถอะ นะไม่มีความผิดหรอกอย่าไปหลงเชื่อนะครับ การเป็นรีวิวนะครับถ้าไปด่าเขาเสียหายหายเนี่ยเขาก็ฟ้องหมดทั้งแพ่งทั้งอาญาเป็นมันมันเป็นเรื่องธรรมดาทั่วโลก เพราะการรีวิวเนี่ยคือในทางที่เสียหายคือการด่าเขา นะ นะครับ ยิ่งถ้ามันไม่เป็นเรื่องจริงหรือคุณพิสูจน์ไม่ได้คุณก็โดนฟ้องอย่าไปหลงเชื่อนะฮะ อย่าไปหลงเชื่อใครนะครับเดี๋ยวนี้มันมีพวกที่แบบคล้ายๆว่าอยากจะหาคดี นะบางคนเรียนจบกฎหมายมาร้อนวิชาก็มามาชักชวนให้ประชาชนไปรีวิว วิพากษ์วิจารณ์สินค้าบริการวิจารณ์โรงแรมวิจารณ์อะไรต่างๆแล้วก็บอกว่าทำได้ สุดท้ายก็ถูกฟ้องพอถูกฟ้องเสร็จแล้วก็มีความทุกข์ใจทุกข์ใจเสร็จต้องเสียค่าทนายสู้คดีสามแสนก็อาจจะหมดไปสักล้านกว่าบาทค่าทนาย นะครับ นะอาจจะศาลละสักแสนสามศาลก็สามแสนสมมตินะครับทนายก็รวย เพราะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อใครนะครับถ้ามีใครไปยุยงว่าให้ท่านรีวิวเข้าไปเลยบางคนบอกโดนฟ้องมาแล้วก็แนะนำให้ฟ้องกลับด้วยก็พอดีหมดตัวครับ นะครับใครเป็นลูกความก็ต้องระวังนะถ้ามีคนไปบอกว่าเนี่ยเออเราไปรีวิวสินค้าแล้วโดนฟ้องมาก็บอกให้ฟ้องกลับไปด้วย นะเพราะฉะนั้นก็ไหนต้องสู้คดีไหนต้องฟ้องกลับก็พอดีขายบ้านขายช่องหมด เพราะฉะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อ เดี๋ยวนี้มันมีวิธีการหาคดีแปลกๆโดยการโดยการบอกว่า แบบนี้ทำได้สู้คดีได้อ่านะครับทั้งๆที่ดูแล้วเนี่ยไปด่าเขาชัดๆไปหมิ่นประมาทเขาไปอะไรต่างสู้คดีไม่ได้แทนที่ไปขอโทษขอโพยแล้วจบก็ไปแนะนำให้สู้เอาได้ค่าทนายไปคดีนี้แสนสองแสนสามแสนอะไรก็ว่าไปหลังจากนั้นแนะนำให้ฟ้องกลับอีกก็ไปไงเสียเงินเข้าไปอีก นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับเดี๋ยวนี้มันมีพวกนักกฎหมายบางคนบางท่าน นะมีวิธีการหาคดีแปลกๆบางทีก็นะมีข่าวดังๆอยู่ตามเพจต่างๆก็ไปคอมเมนต์บอกมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับอ่าเสนอตัวเข้าไป นะครับแล้วก็แล้วก็ไปไงนะไปเชียร์ไปอะไรต่างๆให้เขาต่อสู้คดีอ้างว่ามีทางชนะก็เรียกเงินเรียกทอง นะครับหลังจากนั้นก็แนะนำแล้วก็ฟ้องกลับอีกไปไง ก็ได้เงินได้ทองหลายต่อเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องระมัดระวัง ว่ามีคนบางจำพวก เออมีวิธีการหาคดีความลักษณะนี้ นะครับนี่ก็ฝากฝากไว้เพราะนั้นถ้าไม่จำเป็นอย่าไปรีวิวสินค้านะครับ ในทางเสียให้หายอย่ามันเสี่ยง นะเราไปไปโรงแรมปรากฏว่าไปเจอแมลงสาบแล้วก็ไปคุยกับผู้ผู้จัดการโรงอ่าโรงแรม ว่าเขาจะรับผิดชอบยังไง ถ้าเราเสียหายก็ไปแจ้งความไปร้องสคบไม่ใช่ไปรีวิวด่าเขาก็โดนฟ้อง ไปร้องสคบไปอะไรก็ได้ร้องสคบก็ส่งจดหมายก็ได้ นะครับหรือฟ้องศาลก็ได้จะได้ไม่ต้องติดคุกติดตาราง จะไปรีวิวด่าเขาทำไมอ่ะ นะครับเขาก็มาฟ้องเราอ่ะ แล้วก็เสร็จแล้วไปงานต้องสู้คดีแล้วมีเงินไหมมีเงินจะสู้คดีหรือเปล่ามีปัญญาไหม หรือมีปัญญาก็ต้องเสียตังค์ตั้งหลายแสน ค่าทนาย นะครับนะแล้วเสร็จแล้วก็ไปไงไปฟ้องกลับเขาก็มีคดีฟ้องกลับไปกลับมาอีกเยอะแยะพอดีหมดตัวกัน ฝากฝากไว้นะครับอย่าเที่ยวไปหลงเชื่ออะไร เออนะครับ นะฮะเอาว่ากันไปนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องอ่ามีอะไรนะครับเดี๋ยวดูอ่านอ่านกันนะครับ นะครับลุง ลุงหมายถูกหวยใต้ดิน เมียรองผู้กำกับ ไปถึงไหนแล้วโอเคครับผมช่วยลุงหมายใกล้จะจบแล้วนะ ตอนนี้ปปชบอกแล้วนะครับ ว่ารองผู้กำกับนั้นน่ะนะมีมูลแล้วนะครับส่งไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติเดี๋ยวก็จะสอบวินัยร้ายแรง ก็เชื่อว่า นะรองผู้กำกับกับลูกชายนั้นก็เสียวๆเรื่องการถูกให้ออกจากราชการหรือพักราชการหรือสำรองสำรองราชการ อันนี้อีกไม่นานข่าวดีจะมี อันนี้ผมได้ทราบความคืบหน้ามาตลอดไม่ต้องห่วงแล้วครับผมจะไม่เทไม่เทลุงหมายทิ้ง นะอะไรแต่แล้วแต่เนี่ยที่ผมให้คำแนะนำทางด้านกฎหมายเนี่ย นะผมจะ ดูแลกันพูดง่ายกันถึงฝั่ง ไม่ใช่ไป นะรับว่าความ นะตอนไหนลูกความกำลังกระแสดังตัวเองได้แสงได้อะไรต่างๆก็เป็นไงเข้าไปรับว่าความแล้วก็บอกว่าทำฟรีพอสักพักเอาลูกความเรากระแสไม่ดีนะตอนนี้ นะอ่าก็เป็นไงเททิ้งนะ อ่าผมไม่ใช่เป็นทนายสายเท นะพอเททิ้งปุ๊บก็เป็นไง นะก็ประกาศถอนทนายกันกลาง เฟซบุ๊ก นะไปเจออ่าคนดัง ต่างๆลูกความบางคนก็เป็นไงก็ไม่ยอมแต่งตั้งทนายใหม่ก็ทำให้เป็นไงทนายพวกดังๆทั้งหลายนี่ก็เป็นไงก็ ต้องติดบ่วงอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ถอนทนายทีก็เป็นภาระไปเรื่อยๆนะเออดีไม่ดีเดี๋ยวก็จะโดนไปร้องมัญญาทนายความว่าทิ้งลูกความหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าเดี๋ยวนี้นะคดีดังๆเป็นข่าวปุ๊บก็มีนักกฎหมายบางคนกระโจนเข้าไปเลย กระโจนเข้าไปเลยครับเดี๋ยวผมช่วยผมช่วย นะนั่งในรายการทีวีดังๆทั้งหลายเนี่ย นะครับที่ออกทีวีผมช่วยผมช่วยถ่ายรูปเสร็จออกจากรายการตัวใครตัวมันครับ มาที่ทนายคลายทุกข์นี่ก็หลายเรื่องอยู่ นะนั่งในรายการก็บอกผมช่วยครับผมช่วยครับไม่ต้องห่วงครับพอลงจากรายการไปติดต่ออะไรก็ไม่ได้แล้ว นะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับนี่ก็เล่าให้ฟัง เอ่อฟ้องแย้งคืออะไรครับฟ้องแย้งก็หมายถึงว่าโจทก์ฟ้องจำเลย นะครับให้รับผิดจำเลยเห็นว่าโจทก์ก็ต้องรับผิดต่อจำเลยจำเลยก็ฟ้องแย้งไปในคดีเดียวกันเรียกว่าฟ้องแย้ง คือเพื่อง่ายโจทก์ฟ้องจำเลยจำเลยก็ฟ้องกลับไปในคดีเดียวกันเรียกว่า อ่าฟ้องแย้งนะครับ นะครับนี่ครับรายการนี้ได้ความรู้เต็มๆครับเต็มๆเลยครับ นะใครตามรายการเนี่ยนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ให้ความรู้ตลอดช่วยกันแชร์ครับ รายการนี้ไม่ได้ต้องการอะไรอย่างท่านนะครับต้องการแชร์แชร์เพื่อความรู้จะได้ไปไกลๆนะครับ เอฟ ซี จากอุดรขอบคุณครับนะครับนะ